เจอ มันเรียกผมอ่ะ ไม่ได้เขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้นะ ผมมีของกินมาให้ด้วยอ่ะไปเลย เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย มันจ้องจะเล่นผมนะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะวันนี้ผมได้เดินทางเข้ามาอ่ายังป่าอีกแล้วนะทุกคนก็ อ่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งอาทิตย์อะพี่ๆยังจำได้หรือเปล่าผมเนี่ยได้กลับอ่าได้อ่าเดินทางเข้าป่าไปยังน้ำตกแห่งหนึ่งนะทุกคนแล้วก็ผมเนี่ย บังเอิญไปเจอชายปริศนานะแต่ว่า ไม่รู้ว่าชายคนนั้นอ่ะมันเป็นคนดีหรือคนไม่ดีนะอันนี้ผมไม่รู้กันนะก็คือ เขาน่าจะอาศัยอยู่ในป่านี้แหละ ก็ก็อ่าใส่เสื้อคลุมคือแบบตัวดำเมี่ยมทั้งตัวเลยนะ ก็เลยไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นใครกันแน่แล้วก็ตอนนั้นคือผมเนี่ย ไม่กล้าเข้าใกล้นะทุกคนตอนนั้นกำลังกินข้าวอยู่ก็เจอมันยืนจ้องผมแบบตาเขม็งเลยก็คือยืนจ้องผมผมก็ไม่รู้ว่า อ่าไอ้คนคนนั้นมันเป็นใครนะ อืมวันนั้นรอบที่แล้วที่มาก็คือได้แบ่งข้าวให้เขาแต่ไม่รู้ว่าเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเนี่ยได้กินหรือเปล่านะวันนี้ก็เลยอยากจะกลับมาหาเขาทุกคนเผื่อว่าจะเจอนะ ก็เนี่ยไม่ได้กลับมานานมากแล้วเผื่อว่าเราจะเจอเขาแล้วก็ วันนี้นะผมได้เอาขนมขนมมานิดหน่อยนะก็ถ้าเจอเขาเนี่ยจะลองเอาขนมเนี่ยแบ่งไว้ให้เขาดูไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะกินหรือเปล่าทุกคนอันนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าด้วยทุกคนต้องมารอลุ้นกันพร้อมกัน ก็โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อทุกคน ไปครับทุกคนเดินทางกันต่อครับผม ก็อืมตรงนี้คือ แห้งนะแต่ว่าไฟไม่ไหม้ ดูเหมือนว่าไฟมันจะไหม้ในฝั่งนู้นทุกคน ก็คือไม่รู้ว่ามันลามมาฝั่งนี้หรือเปล่านะตรงนั้นมันไหม้อยู่นะ เป็นต้นไม้แก่ที่ล้มตายแล้วก็โดนไฟไหม้นะทุกคนแต่ฝั่งนี้นะคือ อ่าฝั่งนี้คือไฟป่ายังไม่มานะมาไม่ถึงนะ ก็โชคดีไป เดี๋ยวเราต้องเลาะ อุ๊อีกไก่นะผมไม่มั่นใจทุกคนเห็นปะ อ่านู่นนู่นนู่น น่าจะเขาไม่ถึงไม่ถึงนะแต่ว่าทุกคนแต่ว่าใกล้ๆประมาณนั้นประมาณตีนเขาลูกนู้นอะ ต้องเดินทางต่อเนี่ย โอเค เดินทางกันต่อทุกคน อืม เดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยเดี๋ยวเราจะเลาะลงแม่น้ำนะทุกคนเพราะว่าแม่น้ำผมว่ามันน่าจะเย็นกว่า ว่าเราอยู่ประมาณนี้โอ้โหอากาศร้อนมากเลยอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมว่าผมจะเลาะเดินขึ้นแม่น้ำไปนะ โอเค ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้อ่านั่งพักนะเดินทางมาได้ประมาณ ประมาณสิบห้าทียี่สิบนาทีทุกคนเราก็ได้นั่งพักนะตอนนี้ผมได้มาอย่างจุดเก่าที่ผมเนี่ย เคยมานั่งพักนะทุกคนดูดิ น้ำนี่คือแบบใสมากๆทุกคน น้ำเย็นมากก็น้ำเยอะมากตรงเนี้ย ก็คือเห็นอ่าเห็นว่าบรรยากาศมันร่มดีนะ ข้างบนก็น่าจะเป็นอ่าต้นอะไรนะ ต้นโพไม่ใช่ต้นโพดิผมผิดอ่านี่เป็นต้นไม้ธรรมดาเนี่ยทุกคนก็บรรยากาศเย็นมากก็เลย มานั่งพักแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่ดูหน่อย ก็เดี๋ยวผมจะแพนกล้องหลังให้พี่ดูนะทุกคน นี่นะครับผมก็ อากาศดีมากนะ ติดตรงที่ว่ามันเป็นป่าเนี่ยทุกคน ก็ในป่าเนี่ยเราไว้ใจอะไรไม่ค่อยได้นะ นี่นะครับผม อืม อากาศ ตอนเนี้ยแดดมันเริ่มจะลงแล้วทุกคน บ่ายบ่ายบ่ายโมงกว่าๆบักเกือบบ่ายสองนะบ่ายโมงกว่ามั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ นี่นะ น้ำคือเย็นมากทุกคน อืม ก็โอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอ่านั่งพักตรงนี้สักพักหนึ่งนะเพราะว่าแดดก็เพิ่งจะลงพอดี อ่าแดดมันเข้าก้อนเมฆพอดีเดี๋ยวขออนุญาตนั่งพักก่อนเดี๋ยวจะเดินทางกันต่อทุกคน โอเคครับทุกคนเราเดินทางกันต่อเลยนะตอนนี้เราพักกันหายเหนื่อยละ อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นทุกคนเดี๋ยวเดินอ้อมหน่อย โอ้ดูดิ เย็นมากเลย น้ำนี่คือใสกิ้งนะทุกคน อากาศคือดีมาก ตอนนี้อากาศไม่ร้อนไง เนี่ยโหผมเดินทางมาต่อเนี่ยผมอยากจะพักอีกแล้วแหละ เดินไปเดินมาเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราตัดภาพอาตัดภาพไปตอนที่ใกล้จะถึงแล้วนะทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ ถึงแล้วนะทุกคน ก็เป็นที่ที่ผมเนี่ยได้มา นั่งทำกับข้าวกินนะ คุณดูตรงนี้คือเขียวหมดเลยนะ แล้วก็เรานั่งทำข้าวกินตรงนั้นแล้วก็เจอชายปริศนาเนี่ยอยู่ข้างบนนู่นนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนดีหรือว่าคนไม่ดีอะไรนะแต่ว่า ถ้าให้ความคิดผมนะผมสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นคนที่ อาศัยอยู่ในป่านี่นะก็คือแล้วก็เหมือนว่าเขาคงได้กินอาหารที่ผมทำเนี่ย แล้วก็เกิดความหิวแล้วก็อาจจะแบบ มายืนจ้องมองผมนะผมคิดแบบนั้นนะ ในหัวผมผมคิดแบบนั้นก็คือเราพยายามคิดในแง่ดีไว้ก่อน เราจะมองทุกคนให้เราจะเราจะมองทุกคนว่ามันมันร้ายอย่างเดียวไม่ได้ทุกคน เราต้องมองเขาในแง่ดีนะ หรือเปล่าไม่รู้นะเฉพาะบางคนทุกคน นี่นะครับทุกคน คือ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็เคยจะอ่าเคยเห็นอะไรแบบนี้นะแต่ว่าก็มีอีกหลายๆท่านที่ยังไม่เคยแบบ สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะเพราะว่า พี่ๆ เอฟ ซี หลายคนเนี่ยอ่าบางคนก็อยู่ที่แบบอยู่ในเมืองบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็คือโอกาสที่จะสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติแบบเนี้ย ก็คือยากมากนะทุกคน ส่วนบางคนที่อ่าอยู่บนผมหรือว่าอยู่อ่าติด อาจจะติดป่าหน่อยอะไรหน่อยเงี้ยก็คือมีโอกาสได้เห็นนะแต่พี่ๆหลายๆคนนะผมเชื่อเลยว่า ไม่ไม่ค่อยได้สัมผัสธรรมชาติแบบนี้สักเท่าไหร่นะ เนี่ยจะลงน้ำ โหน้ำเย็นมากเลยนี่ขนาดอากาศร้อนนะเนี่ย อืม นี่นะครับผม อ่าทุกคนดูดิ สวยมากนะทุกคน บรรยากาศคือดีมากเลยทุกคน แล้วก็พระอาทิตย์เนี่ยเหมือนจะ ลงหน่อยนะก็คือพระอาทิตย์มันเริ่มลงตอนนี้บ่าย ก็คืออากาศก็เย็นมากน้ำก็เย็นด้วยทุกคนน้ำตกก็สวยนะทุกคนดู สวยมากนะ ก็ถ้าไม่ติดที่ว่ามันอยู่ในป่าลึกเนี่ยคือเล่นน้ำสบายมากเลยทุกคน ก็โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าทุกคน ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปข้างบนนะก็เป็นที่ที่เราเคยเคยทำกับข้าวนะ อืมนี่ก็ เป็นไทรนะทุกคน เป็นต้นเล็กนะแต่ว่ารากเยอะมากๆเลยแล้วก็ขึ้นตามซอกหินได้สบายเลยนะ นี่รากอันนี้ก็เป็นรากของเขาหมดเลยนะ โอ้ รากเยอะมาก โอเคครับทุกคนเราขึ้นมานะ อ่านี่ไง ก็เมื่อคราวก่อนนะผมมาเนี่ยผมเจอ คล้ายๆตัวอะไรไม่รู้นะมันตายอยู่ตรงเนี้ย ก็คือ มันน่าจะตายหลายวันแล้วคือเปื่อยเปื่อยหมดแล้วอะ นี่ก็เป็นร่องรอยเก่าที่ผมเนี่ยเคยทำกับข้าวทิ้งไว้นะ อืม ก็เอ้ยนี่ไง คนผมเจอจานแล้ว ดูดิทุกคนจำได้ปะ โอ้แต่ข้าวอะไรไม่เหลือเลยนะก็ไม่รู้ว่าเขาได้กินเปล่าหรือว่าพวกแมลงมันกินไปนะ แต่ว่าตอนแรกอะ ข้าวจานข้าวไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ จานข้าวมันอยู่อีกฝั่งผมวางไว้ตรงนู้นไง ก็คือเจอเขาผมก็เลยวางไว้เรียกเขานะ แล้วผมก็ เดินเลาะขึ้นไปบนแล้วก็เดินทางกลับลงเขาเลยนะ อืม ตอนแรกผมเจอเขาอยู่ตรงนู้นทุกคน อะไรวะนะ เฮ้ยไฟเหรอ ทุกคน ทุกคนครับมันมีกองไฟเลยทุกคน แป๊บนึงนะ ตอนแรกผมเจอเขายืนนะรอบที่แล้วผมเจอเขายืนข้างบนนู้นอะ แต่รอบที่ผมมาผมเจอกองไฟด้วย มีด ผมมีมีดมาแล้วทุกคน นี่ทุกคน ดูดิ มันต้องมีคนอยู่นะคนไฟมันเพิ่งจะติดไม่นานนะ แสดงว่ามันต้องมีคนอยู่นะ นี่ก็ป่าลึกด้วยเราจะเข้าไปดีไหม เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูนะทุกคนผมไม่มั่นใจนะว่า มันจะปลอดภัยหรือเปล่านะ แต่ว่าเรามาดีทุกคนเราพยายามคุยดีๆกับเขาไว้ ไฟป่ามาถึงนี่แล้วทุกคน เนี่ยทุกคนมันมีกองไฟจริงๆนะ แสดงว่าต้องมีคนอยู่ที่นี่ดิ ไม่แน่จะอยู่หลังก้อนหินก็ได้ทุกคน เนี่ยทุกคน เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ตัวเนี่ย ใช่เหรอวะมันเหมือนตัวอะไรไม่ไหม้เลยอะ มันเหมือนมีสัตว์อยู่ในกองไฟอะทุกคนเหมือนโดนเผาตายอะ ทุกคนเจอในกล้องรู้เจอไปนะ ตัวไม่ใหญ่มากนะไม่รู้ว่าเป็นกระรอกหรือเปล่า อืม แปลกมากทุกคนแต่ว่ามันต้องมีคนอยู่แถวนี้นะ อืม ไม่แน่อาจจะมีคน ผมเจอใครบ้างวะ ผมเจอแล้ว ผมยังไม่อยากเข้าใกล้เท่าไหร่นะ ใครก็ไม่รู้นะทุกคน นั่นนะเหมือนเขาเผาอะไรบางอย่างอยู่ทุกคนจริงๆด้วย มันเห็นกูเปล่าวะ ครับ มันเรียกผมอ่ะ ไม่ได้เขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้นะ ครับผม พี่เป็นใครครับผม ทำไมมาอยู่ในป่าเนี่ย ผมมีของกินมาให้ด้วยอ่ะแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ หยิบกระเป๋าก่อน ผมหยิบแป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ถือมีดทุกคน เฮ้ย ทุกคนครับ เมื่อกี้เนี่ย มันไล่ฟันผมนะทุกคน ตอนนี้ผมเนี่ยมาแอบอยู่ บริเวณใต้หินนะ ไม่รู้ว่ามันจะตามมาหรือเปล่าทุกคน ตอนแรกผมนึกว่าเป็นคนดีทุกคนผมว่าจะเอาขนมแบ่งให้เขานะ เอาของกินมา แล้วแล้วเหมือนเขาจะกินข้าวของผมไงผมก็เลย เอาขนมมาแบ่งให้เขา ตอนนี้ผมแอบใต้หินนะ ไม่รู้ว่ามันจะตามมาหรือเปล่า ผมก็วิ่งมาไกลอยู่พอสมควรนะ โคตรเหนื่อยทุกคนมันถือมีดเล่มใหญ่ทุกคน ตอนแรกผมไม่เห็นนะ ผมเห็นแค่ว่ามันเดินมาเปล่าๆมันเหน็บมีดไว้ข้างๆตัว แขนสั่นหมดเลยทุกคน แอบดูก็ได้ ไม่รู้มันตามมาหรือเปล่านะ เสียงอะไรวะ โอ้ตอนนี้เสียงอะไรไม่รู้ผมหลอนหมดละ ตอนนี้เราอยู่ใกล้แม่น้ำมากเลยอะ หัวใจผมแทบหยุดเต้นเลยทุกคน มันเดินลงไปข้างล่างทุกคนเดินลงไปข้างล่างที่บนบนเขานะ เป็นทางเดียวกับที่ผมจะไปนะ ตอนนี้ผมไม่กล้าขยับตัวเลย ต้องแอบใต้หินนี้สักพักหนึ่งนะทุกคน ไม่งั้นเนี่ยถ้าถ้าไปออกไปตอนนี้โดนมันไล่ฟันแน่เลยว่ะ ทุกคน มันวนกลับมาอยู่นะ นู่นนะ มันวนขึ้นมาทุกคนแล้วมันก็ลงไปต่อนะข้างล่างมันนะ ดูดิ คือตอนแรกไอ้เรานึกว่ามันเป็นคนดีไง นึกว่าแค่คนป่าธรรมดา ที่ไหนได้ทุกคน มันจ้องจะเล่นผมนะ มันไปนู่นแล้วทุกคน เอาไงดีวะเนี่ย ตอนนี้ใจผมเต้นหมดแล้ว ผมไม่รู้ผมจะวิ่งดีไหมนะทุกคน แต่ถ้าผมวิ่งอ่ะ มันคนละทางกับมันแน่ๆผม ตอนนี้ผมคิดอย่างเดียวก็คือต้องรีบกลับลงจากป่านี้ให้เร็วที่สุดนะ ก็คือไม่รู้ว่าเขาเนี่ยไล่ฟันผมเพราะอะไรนะ ตอนแรกเหมือนจะฟังผมรู้เรื่องแต่ตอนเนี้ย พอผมจะหยิบขนมเท่านั้นแหละมันมันไล่ฟันผมนะทุกคน ค่อนข้างที่จะอันตรายเลย คือไม่รู้ว่ามันตัวอะไรกันแน่นะทุกคน เผลอๆนะ เราเนี่ยอาจจะเจอไอ้พวกไอ้พวกคนที่มันวิปริตมันกินเนื้อคนก็ได้นะทุกคน มันจะเป็นพวกที่วิปริตก็ได้นะ ไม่อยู่แล้วทุกคน น่าจะไปแล้วนะ เอาไงดีวะเนี่ย เอาเอาก็เอา ตอนนี้ผมจะวิ่งแล้วนะครับ